ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านพัฒนาการจังหวัดลำปาง
ผมนายชาตรีพินนท์พัฒนาการจังหวัดลำปาง ในนามของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำปาง ส่วนราชการและผู้เข้าร่วมงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี 2563 ในวันนี้ ในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อปี 2546 ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ โดยมีพระราชประสงค์ให้นำไปใช้สนับสนุนกิจกรรมของราษฎร ที่ร่วมกันป้องกันยาเสพติดในหมู่บ้านของตน ในโอกาสนี้กระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ได้กระทำพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดิน ให้แก่หมู่บ้านชุมชนเป้าหมายจำนวน 15 หมู่บ้านชุมชน ต่อหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงดังนี้ 1. บ้านไร่ศิลาทองหมู่ที่ 10 ตำบลพิชัย อำเภอเมืองลำปาง 2. บ้านดงชัยหมู่ที่ 7 ตำบลแม่ถอด อำเภอเถิน 3. บ้านใหม่พัฒนาหมู่ที่ 8 ตำบลดอนไฟ อำเภอแม่ทะ 5. บ้านทุ่งฮีหมู่ที่ 1 ตำบลวังทรายคำ อำเภอวังเหนือ 6. บ้านแม่กวักดอนแก้วหมู่ที่ 7 10. บ้านปางยาวหมู่ที่ 8 ตำบลแม่พริก อำเภอแม่พริก ลำดับต่อไปขอเชิญท่าน 11 พนักงานอำเภอแจ้ห่ม
ผมก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่เราได้มาทำพิธี นะครับมอบของพระราชทาน กองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2563 ให้กับชุมชนต่างๆ ไปบริหารนะครับ ปัญหายาเสพติดของประเทศไทยเป็นปัญหาที่ซับซ้อน แล้วก็มีมาอย่างยาวนาน แทบจะไม่มีชุมชนใด ที่บอกว่าไม่เสี่ยงต่อยาเสพติด ให้ชุมชนของเรา ปราศจากยาเสพติด ไปเป็นชุมชนสีขาว นะครับไม่แต่เฉพาะการดูแลชุมชนหมู่บ้านของเรา แต่หมายรวมถึงโรงเรียน หมายรวมถึง สถานประกอบการต่างๆหมายรวมถึงสถานที่ราชการนะครับการเป็นสีขาวไม่ได้หมายความว่าวันนี้เป็นสีขาวแล้วพรุ่งนี้จะต้องเป็นสีขาว แต่ความเป็นสีขาวที่ต้องการคือความยั่งยืนเป็นสีขาวตลอดไป
ขอบพระคุณท่านผู้ว่าและทุกท่านครับ